พี่น้องพระเจ้าเตือนเราตลอด เตือนเราถึงอันตรายของการรับเพียงแค่ปากว่า วันนี้เราเชื่อเตือนเราถึงอันตรายของการฟังพระวจนะแต่ไม่ประพฤติตาม เตือนเราเยอะมาก ยกตัวอย่างยอห์นก็เตือน ยอห์นเตือนบอกว่า อยู่ใน1ยอห์นบทที่1ข้อ6บอกว่าถ้าเราจะว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์และยังดำเนินอยู่ในความมืด ยอห์นบอกไงเราก็พูดมุสา แล้วคนใดที่กล่าวว่าข้าพเจ้าคุ้นเคยกับพระองค์ แต่ไม่ได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ยอห์นบอกไงคนนั้นก็ มุสา ยากอบเลยบอกว่าเราต้องเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแค่เพียงผู้ฟัง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโอ้เราการดำเนินชีวิตเนี่ยสำคัญมากมันไม่ได้จบเพียงแค่ เราฟังอะไรเรารู้อะไร แต่เราทำอะไรตามสิ่งที่เราฟังด้วย ทำเป็นชีวิตของเราแค่ไหนเพราะฉะนั้นในการนำคำสอนของพระเยซูมาใช้กับชีวิตของเราเนี่ยเราต้องตระหนักนะว่า เราต้องตระหนักจริงๆวันนี้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ผมขอพูดคำนี้แล้วผมขอเรียกร้องเลยว่าท่านต้องตระหนักจริงๆ ท่านต้องตระหนักว่าการอ่านพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงจัง มันจริงจังนะ มันจริงจังมาก แล้วที่สำคัญ การเข้ามาเป็นสมาชิกของคริสตจักร ก็เป็นเรื่องจริงจังด้วย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความสนุกฉาบฉวย พูดงี้อย่างเครียดนะเพราะอะไร เพราะเมื่อท่านอ่านพระคัมภีร์จนท่านรู้ และเมื่อท่านมาคริสตจักรอย่างตั้งใจเต็มที่กับการแสวงหาพระองค์นั่นเท่ากับการประกาศตัวว่าท่านเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์ หมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์และท่านบอกผู้คนมากมายว่าข้าพเจ้าเป็นคริสเตียน ท่านต้องรับผิดชอบด้วยกับคำพูดที่ท่านจะต้องประพฤติตามในสิ่งที่ท่านอ่านในพระวจนะ และฟังจากพระองค์ในทุกอาทิตย์ที่ท่านมาจากสิ่งที่พระองค์สำแดงในใจของท่านจากสิ่งที่พระองค์สำแดงในชีวิตของท่าน เอเมนไหมครับ พี่น้องดีอามูดี้บอกชัดเจนบอกว่า หนึ่งคน ที่อ่านพระคัมภีร์ อย่างเข้าใจ จะทำให้ผู้คนมากมายได้อ่านพระวจนะนั้นด้วย อ่านยังไงอ่านผ่านชีวิตของคนนั้นแหละที่อ่าน เช่นเดียวกัน เราหนึ่งคนที่อ่านพระคัมภีร์ อ่านอย่างเข้าใจพูดบอกว่าเราต้องจริงจังเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์อย่างเข้าใจและจริงจังกับมัน คนมากมายที่เขายังไม่มีพระเยซูคริสต์เขายังไม่มีพระเจ้าในชีวิตเขาจะอ่านพระคัมภีร์เล่มนั้นที่เราทำความเข้าใจด้วยคือเขาอ่านผ่านบุคลิกของเราผ่านสิ่งที่เราออกพ่อแม่ญาติพี่น้องคนในครัวเรือน เขาจะอ่านพระคัมภีร์เล่มนั้นผ่านชีวิตของเราด้วย ผมนึกบอกว่าเราต้องจริงจังเพราะฉะนั้นการมาโบสถ์จริงจังไหมจริงจังผมจริงจังนะเรื่องการมาโบสถ์ วันอาทิตย์คริสตจักรการมาแสวงหาพระเจ้า ควรจะต้องมาเป็นลำดับแรกกับการที่เราจัดสรรเวลาผมไม่ได้บอกว่าวันอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ วันไหนก็ได้ที่พระเจ้าตั้งไว้สำหรับชีวิตของเราท่านต้องให้วันนั้นเป็นวันศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่านที่ท่านจะต้องจริงจัง เพราะถ้าไม่มีวันใดเลยที่ท่านตั้งไว้อันดับแรกสำหรับพระเจ้า ในที่สุดจะไม่เหลือวันไหนเลยสำหรับชีวิตของท่านที่ให้กับพระองค์ ถ้าท่านไม่จริงจัง เพราะผมพูดเสมอว่าเมื่อท่านเริ่มจะจริงจังกับพระองค์ท่านจะถูกพิสูจน์ ท่านจะต้องถูกพิสูจน์ แล้วจะมีกี่คนที่ผ่านการพิสูจน์นั้น จะมีกี่คนที่ยังยืนหยัดบนการพิสูจน์ที่พระเจ้ามาถึงชีวิตของท่านจริงๆพระเจ้าไม่ได้พิสูจน์ท่านแต่บางอย่างมันพิสูจน์ท่านและพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น แล้วจะมีกี่คนที่ผ่าน จะมีกี่คนที่สามารถผ่านการพิสูจน์บนความจริงจังที่ท่านมีในพระเจ้าได้ เพราะผมบอกว่าการนำคำสอนของพระเยซูคริสต์มาใช้ในชีวิตของท่าน ท่านไม่จริงจังไม่ได้ พี่น้องพระเยซูวางเส้นทาง ของพระเจ้าของพระองค์ในชีวิตของเรานะพระองค์วางชัดนะพระองค์วางชัด พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ทำวันนี้ทำก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไม่ใช่ แต่พระองค์วางชัดวันนี้พรุ่งนี้สืบไปเป็นนิจในชีวิตของท่านแต่ละคนพระองค์วางชัด พระองค์เขียนชัด และพระองค์สำแดงชัดอยู่ที่ท่านจะชัดเจนเท่าไหร่ กับสิ่งที่พระองค์ชัดเจนในชีวิตของท่านผมบอกไงว่าถ้าพระเยซูตรงไปตรงมากับท่านท่านตรงไปตรงมากับพระองค์มากแค่ไหน เพราะถ้าท่านไม่ตรงไปตรงมาท่านก็จะกลายเป็นมนุษย์ซิกแซก ท่านก็จะกลายเป็นคนที่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา โลเลโอนอ่อนผ่อนตามไปก็ทุกสิ่งที่มาเรียกร้องให้ท่านเป็นแบบนั้น